สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูวันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงการงานและการเงินให้กับชาวราศีธนูนะคะ ว่าเดือนกันยายนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอบคุณมากสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้จิ๊บนะจ๊ะขอบคุณมากๆแล้วก็ทุกคอมเมนต์ทุกๆ Subscribe เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ก่อนอื่นเลยอย่าเอาไปตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะว่านี่เป็นการดูดวงแบบภาพรวมเท่านั้นนะคะ ยังไม่ได้เจาะส่วนตัวมันเป็นเพียงคร่าวๆนะคะแล้วก็อย่าเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัว เพราะมันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็เป็นไปได้ หรือเรื่องราวอาจจะสลับกันหรือเกิดขึ้นกับคุณเพียงแค่นิดเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไรนะคะ เป็นเพียงแนวโน้ม แล้วก็ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ จิ๊บขึ้นไลน์แอดไว้ให้ตรงนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเกี่ยวกับการดูดวงเข้ามาได้นะคะ มาชาวราศีธนู อยากจะรู้กันแล้วนะคะว่าการงานและการเงินเป็นอย่างไรบ้าง ชาวราศีธนูคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมค่ะ ไปจนถึงวันที่ 15 มกราคมนะคะ ในภาพรวมของการงานก่อนชาวราศีธนูในเดือนกันยายนนี้นะคะพ.ศ. 2563 ชาวราศีธนูคะไพ่ตัวตนของคุณได้ไพ่ใบนี้นะคะ มันบ่งบอกว่าคุณต้องใช้ความเด็ดเดี่ยวความมุ่งมั่นแล้วก็การไม่ยอมแพ้นะคะไพ่สิ่งแวดล้อมที่อยู่ด้านข้างเป็นไพ่ต่อสู้ขนาดนี้เลยเป็นอัศวินนะคะ ขี่ม้าขาวลุยดาบเข้าไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยบ่งบอกได้ว่าในเดือนกันยายนชาวราศีธนูอยู่นิ่งไม่ได้นะ ชาวราศีธนูต้องสู้ด้วยตัวเอง ทุกๆอย่างต้องทำด้วยตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับชาวราศีธนูต้องสู้ต้องฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อให้ได้งานมาเพื่อให้โปรเจกต์นั้นเกิดขึ้นได้หรือให้งานต่างๆเข้ามาหาตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าในเดือนกันยายนชาวราศีธนูอยู่เฉยๆงานไม่เข้ามาหานะชาวราศีธนูต้องสู้ต้องไฟท์เองต้องต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวเองต้องแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองต้องบู๊เองลุยเองแล้วมันถึงจะได้ feedback กลับมานะคะนี่ค่ะไพ่ที่อยู่ในสภาพแวดล้อมเป็นไพ่ใบนี้นะคะไพ่ใบนี้เนี่ย8เหรียญ8เหรียญมักแปลว่า ในเรื่องของการงานแปลว่ามีลูกค้าเข้ามานะคะเรื่อยๆเป็นจำนวนมากเพราะลูกค้าได้เห็นฝีมือของคุณแล้วว่าคุณสามารถทำงานได้ประสบความสำเร็จดีลูกค้าค่อนข้างให้ความ รู้สึกว่าให้ความสนใจเพิ่มมากขึ้นทำให้ชาวราศีธนูสามารถที่จะได้แสดงผลงานได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็ตอบโจทย์กันนะว่าในเดือนกันยายนชาวราศีธนูเนี่ยต้องลุยต้องสู้ก่อนต้องวิ่งเข้าไปหาลูกค้าต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนแล้วผลตอบแทนมันจะกลับมาคือมีลูกค้าเข้ามาสนใจเยอะเข้ามาเป็นผลตอบแทนให้คุณได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานปริมาณงานก็จะเยอะขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าใคร กำลังสมัครงานอยู่นะหรือว่ารอผลตอบรับจากงานในเดือนกันยายนมีแนวโน้มสูงนะคะว่าคุณอาจจะได้ตกลงเซ็นสัญญาหรือทำงานกับใครที่เป็นลักษณะเพิ่งเริ่มต้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มีโอกาสที่จะได้งานแล้วก็ถ้าใครทำงานประจำอยู่แปลว่าคุณต้องลุยต้องบู๊ต้องสู้เองแต่ตัวคุณเองไม่ค่อยอยากจะขยับไปไหนนะคุณยังไม่ได้อยากจะขยับหรือเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะคุณแค่รู้สึกว่าคุณจะต้องสู้เกี่ยวกับงานของคุณและทำมันไปเรื่อยๆแล้วผลตอบรับมันจะดีเองนะคะซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะไพ่ใบนี้แปลว่ายังไม่อยากขยับไปไหนยังไม่ขยับตัวไปไหนยังทำงานเดิมซ้ำๆยังทำสิ่งที่ดีที่สุดในปัจจุบันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูค่อนข้างจะนิ่งนิ่งในลักษณะที่เป็นงานที่ทำอยู่เนี่ยทำให้ดีที่สุดแต่คุณต้องไฟในงานของตัวเองเท่านั้นเองก็คือต้องสู้เกี่ยวกับงานของตัวเองเพื่อให้ได้มานะคะชาวราศีธนูจะเป็นแบบนี้และปริมาณงานก็เข้ามาใช้ได้เลยค่ะส่วนเรื่องความขัดแย้งมีเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองไม่เยอะค่ะคือต้องต่อสู้เพื่อให้ได้งานของตัวเองมาบางครั้งอาจจะต้องขัดแย้งกับคนรอบข้างบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะยอมหักไม่ยอมงอเป็นบางช่วงนะคะอ่ะมา ต่อหลังจากสภาพแวดล้อมของการทำงานไปแล้วนะคะในเดือนกันยายนต่อมาเป็นความคิดของชาวราศีธนูเองค่ะว่าชาวราศีธนูคิดอย่างไรเกี่ยวกับงานของตัวเองชาวราศีธนูคิดตรงกับความเป็นจริงนะคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องสู้คุณจะต้องเด็ดขาดคุณจะต้องเด็ดเดี่ยวและไพ่ใบนี้เป็นไพ่บทสรุปค่ะคุณจะต้องต่อสู้ด้วยตัวเองแล้วก็ดิ้นรนแล้วก็ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะคุณจะต้องต่อสู้เพื่อให้ได้งานมาชาวราศีธนูคิดตรงกับความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ชาวราศีธนูก็คิดอยู่แล้วค่ะว่ายังไม่อยากขยับไปไหนทำหน้าที่ของตัวเองตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อนนะคะนี่คือชาวราศีธนูและมีแนวโน้มค่ะว่าคุณรู้ค่ะว่าไอ้สิ่งต่างๆที่คุณทำไปอยู่เนี่ยมันมีภาระ ที่มากพอสมควรรอคุณอยู่ที่คุณทำทุกอย่างเนี่ยคุณรู้ว่าต่อไปในอนาคตมันจะทำให้คุณเจริญก้าวหน้าและเติบโตและต้องรับภาระเพิ่มมากขึ้นแต่คุณก็รู้ค่ะว่าวันนี้มันต้องดีก่อนนี่คือสิ่งที่คุณคิดนะคุณค่อนข้างอยู่กับความเป็นจริงนะชาวราศีธนูแล้วคุณก็สู้ทำงานไปเรื่อยๆเพราะคุณรู้ว่าเดี๋ยวมันจะเจริญก้าวหน้าเองถ้าในวันนี้มันดีนะตอนนี้คุณคิดอย่างนี้เพราะฉะนั้น ค่อนข้างเรียบง่ายค่ะสู้กับงานของตัวเองไม่ต้องไปสู้รบตบมือกับใครเขามากนะแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันจะต้องเข้มแข็งหน่อยแล้วก็เด็ดเดี่ยวเพื่อให้ได้งานตัวเองมาอันนั้นมันอาจจะมีกระทบกระทั่งบ้างแต่ไม่มากค่ะเดือนนี้ไม่มากเลยอ่ะมาดูกันค่ะว่าแล้วไพ่แนะนำว่าแล้วชาวราศีธนูควรทำอย่างไรเกี่ยวกับงานของตัวเองในเดือนกันยายนนะคะ ไพ่บอกว่าคุณทำงานตอนนี้มันคล้ายๆกับการทำงานเบื้องหลังขององค์กร หรือว่าคุณกำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันยังไม่ได้ออกหน้าออกตาเขาเรียกว่าซุ่มเงียบทำคนเดียวลำพังนะคะทำคนเดียวลำพังเพื่อให้มันเกิดผลอะไรบางอย่างในอนาคตแน่นอนค่ะคุณรู้ค่ะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันจะทำให้คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือก้าวไปอีกขั้นหนึ่งของชีวิตแต่ในใจหนึ่งคุณก็แอบลังเลนะ แอบลังเลว่าจะอยู่ตรงนี้ต่อดีไหมหรือจะไปที่อื่นที่มันดีกว่านี้ดีนะมีแอบลังเลแค่แอบเฉยๆนะไม่ได้คิดจริงจังชาวราศีธนูคิดอย่างนี้แล้วก็ชาวราศีธนูรู้อยู่แล้วค่ะว่าจะต้องทำงานไปแบบช้าๆเรื่อยๆมุ่งมั่นทำงานแบบมีระเบียบแบบแผนนะคะทำแบบวางแผนช้าๆแต่มั่นคงเพราะฉะนั้นไพ่แนะนำอย่างนี้ค่ะงานต่างๆที่คุณทำอยู่เนี้ย ไม่ว่ามันจะอยู่เบื้องหลังหรือว่ามันยังไม่เห็นผลที่คุณซุ่มเงียบทำคนเดียวอยู่หรือพยายามทำมันอยู่เนี่ยมันจะเกิดผลทำให้คุณได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอาจได้ก้าวเข้าสู่ผู้บริหารหรือว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างแน่นอนและมันเป็นลักษณะของการทำงานที่ทำงานช้าๆมีแบบแผนมีระเบียบและค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบมั่นคงนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าชาวราศีธนูค่อนข้างที่จะรู้ตัวเองแล้วก็ทำมันไปเรื่อยๆในเรื่องของงานแล้วก็มีเป้าหมายในระดับยาวนะคะเดือนกันยายนไม่น่าเป็นห่วงค่ะยังไงมาดูเรื่องการเงินกันต่อเลยค่ะ ชาวราศีธนูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะว่าการเงินของชาวราศีธนูในเดือนกันยายนเป็นอย่างไรบ้างนะคะมาดูกันเลยค่ะภาพรวมของการเงินน่ะตัวตนคุณค่อนข้างมีความมั่นคงทางด้านการเงินอยู่นะเพราะว่าได้ไพ่ที่เป็นเหรียญเยอะแยะมากมายเลยนะคะเป็นไพ่9เหรียญ9เหรียญเนี้ยมันบ่งบอกว่าคุณมีความมั่นคงทางการเงินและไพ่ที่คลุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดอ่ะมันบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่มีรายได้ที่แน่นอนนะคะรายได้แน่นอนรายได้หลักๆยังเข้ามาอยู่เป็นปกติและมีความมั่นคงแต่ว่าในเดือนกันยายนเน้นค่ะว่าให้ระวังนะคะคุณได้ The Moon นะคะ The Moon แล้วก็7ไม้เท้าเอ้ยไม่ใช่7ดาบThe Moon กับ7ดาบเนี่ยมันน่ากลัวตรงไหนรู้ไหมคะ The Moon แปล The Moon กับ7ดาบพอมันมารวมกันเนี่ยมันแปลว่าคุณอาจจะต้องเสียเงินโดยที่มันไม่น่าจะเสียเช่นของราคาอาจจะไม่ถึงขนาดนี้อาจจะจริงๆราคามันน่าจะ10บาทแต่คุณอาจจะเสียไป50บาทคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่น่าเสียเงินก้อนนี้เลยหรือว่าอาจจะต้องจ่ายอะไรบางอย่างไปก่อนซึ่งยังไม่ได้ผลตอบแทนกลับมาเลยหรือว่าเสียค่าโง่อะไรบางอย่างเสียไปฟรีๆแบบที่ไม่น่าจะเสียนะคะให้ระวังเรื่องนี้แล้วก็ให้ระวังอีกเรื่องนึงค่ะ9ไม้เท้าก็มาเกี่ยวกับการเงินนะคะ9ไม้เท้าบ่งบอกว่าเงินที่คุณรอไว้ที่คิดว่าจะเบิกได้บางทีมันอาจจะเบิกไม่ได้ในช่วงนี้ถูกดึงไว้ถูกรั้งไว้ยังไม่ได้ตามกำหนดมันทำให้คุณอาจจะต้องหาเงินสำรองในช่วงเดือนกันยายนนะมันจะเหนื่อยก็ตรงนี้แหละแต่ฐานการเงินต่างๆยังดีอยู่นะคะอ่ะแล้วมาดูกันว่าแล้วไพ่อยากจะแนะนำเรื่องการเงินของคุณอย่างไรบ้างในเดือนกันยายนนี้ไพ่บอกว่าการเงินของคุณยังเป็น10เหรียญอยู่นะคะ10เหรียญแปลว่าความมั่นคงนะคะยังมีความมั่นคงต่างๆทั้งบ้านทั้งรถทั้งทุกสิ่งทุกอย่างนะคะความมั่นคงยังคงมีอยู่แต่ว่าคุณอาจจะรู้สึกเสียใจกับเงินที่เสียไปโดยไม่ใช่เหตุนะคะนี่ไง ไพ่ใบนี้ยังมาบ่งบอกเห็นไหม10เหรียญยังมีอยู่นะ แล้วก็มีไพ่5ถ้วย ไพ่5ถ้วยนี่แหละ มันแปลว่าในเดือนกันยายนนะคุณจะจมอยู่กับความเสียใจที่ไม่น่าเสียเงินบางก้อนนะคะ คุณจะเสียใจกับมันอยู่ แล้วก็ส่วนในเรื่องของการเงิน อาจจะมีการพักเกี่ยวกับงานออนไลน์ ถ้าใครทำงานออนไลน์เป็นอาชีพเสริมอยู่สำหรับชาวราศีธนูนะ บอกได้เลยว่ามันจะมีช่วงที่พักในเดือนกันยายนแทนที่มันจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะคุณน่ะมีความจำเป็นที่จะต้องพักด้วยตัวคุณเอง คุณอาจจะต้องหยุดมันไปสักระยะหนึ่งทำให้คุณสูญเสียรายได้จากตรงนั้นเล็กๆน้อยๆนะคะอ่ะนี่แหละคำทำนายเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีธนู โดยรวมถือว่ายังดีอยู่นะคะ ให้ระวังเรื่องการเสียเงินโดยใช่เหตุถูกหลอกถูกโกงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ ก็ระวังกันที่บอกว่าเล็กน้อยเนี่ยบางคนอาจจะเล็กบางคนอาจจะใหญ่ก็ได้ เพราะฉะนั้นให้ระวังตรงนี้แต่โดยรวมยังดีอยู่และมันก็อาจจะไม่ได้เกิดกับทุกคน ถ้าเราระวังตัวไว้ดีๆ อาจจะไม่เกิดกับเราก็ได้นะคะ ขอให้มีความสุขและประสบความสำเร็จด้านการงานและการเงินทุกคนเลยค่ะ